ผมโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมตอนนี้ก็นะครับ ได้ผ่าเครื่องเวฟร้อยยี่สิบห้าแล้วนะครับพี่เขามาตอนฝนตกอย่างนี้เลยนะครับมาสักครู่นี่ ตอนนี้ก็ผ่าเป็นชิ้นแล้วครับพี่เขากลับน่าจะยังไม่ถึงบ้านครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ล้างประกอบ <laughs> ทำอะไรนะครับผมอันนี้เราผ่ามานะครับเนื่องจากเครื่องลูกลูกพี่เขาดังมากเลยนะครับผมรถพี่เขาดังแบบ ดังกกกกกแล้วก็สตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับจอดไว้นานเลยครับ ก็ตัวนี้นะครับผม ผ่าออกมานะครับผมก็ดูชุดเกียร์นะครับ เดี๋ยวต้องล้างดูอีกทีหนึ่งนะครับชุดเกียร์นะครับว่า ปกติหรือเปล่านะครับผมแล้วก็นะครับ ตัวของข้อเหวี่ยงนะครับ ก็เป็นรถ modify มาแล้วนะครับ ลูกห้าสิบเก้านะครับผมก้านโนวานะครับผมหนึ่งหกแปดเทนกินะครับผม นี่ครับก็ดูรหัสก้านนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ครับจะเป็นหนึ่งหกแปดนะครับโนวา นะครับผม ก็ห้าเก้าโนวาชักห้า ถ่วงนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็ลูกสูบแลมองดูยังใหม่ๆอยู่นะครับ แล้วก็แหวนลูกสูบนะครับ แหวนลูกสูบ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผม น่าจะ ไม่นานมากเพราะว่าเขม่ายังไม่จับเลย <laughs> นะครับผมน่าจะจอดไว้ไม่ค่อยได้ขับนะครับเพราะว่าเครื่องมันดังหนักครับดังมากเลยครับ ก็เช็คลูกสูบนะครับ ก้านสูบนะครับนี่ครับ มีโยกนิดหน่อยนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ครับ ปกติของก้านสองจังหวะนะครับผม นิดหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ครับ ก็แลดูจะเยอะไปครับนี่ครับ มันก็อาจจะทำให้ไปฟาดอะไรต่อมีอะไรดังได้นะครับผมตัวนี้ก็สลักน่าจะสิบสี่มิลนะครับ อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวลองถอดสลักดูกันนะครับว่า มันดังที่อะไรนะครับผม ก็บอกพี่เขาแล้วว่านะครับ ขอผ่าดูก่อนนะครับผมเพราะยังไม่รู้นะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปลายนะครับปลายข้อเหวี่ยงนะครับนี่ครับลองสังเกตดู เห็นไหม สลักเนี่ยครับ ไปแน่นอนนะครับ ไม่สลักไปก็ลูกปืนปลายก้านแตกนะครับนี่ครับมันหลวมโยกได้อย่างเงี้ยก็ดัง นะครับอันนี้ก็ดังนะครับอ่ะเดี๋ยวถอดกิ๊บล็อกออกเลยครับ ต่อมาก็นะครับมาไล่เช็คดูชุดคลัตช์นะครับก็เป็นชุดคลัตช์โซนิก นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้อง บิดดูโยกดูนะครับว่ายางย้ำคลัตช์มันเสียหรือเปล่านะครับ นี่ครับคลัตช์โซนิกด้วยนะครับเป็นเฟืองขับเซาะริมใช่ไหมตัวนี้ ก็คลัตช์ห้าแผ่นนะครับ เรื่องของฝาก็ สตาร์ทเท้านะครับอันนี้ก็วาล์ว อ่ะหลุดแล้วครับ อันนี้ก็นะครับเป็นสลัก เดิมนะครับแล้วก็ก้านโนวาปลายมันจะสิบสี่นะครับผม อันนี้ก็กึ่งบูทใส่มานะครับผมเพราะว่าเป็นสลักสิบสามนะครับนี่ครับบูทก็ไปนะครับผม บูทหลวมด้วยนะครับบูทไปแล้วนะครับสึกหลวมนะครับ ก็เดี๋ยวกึ่งบูทให้ใหม่นะครับ ส่วนเรื่องก้านตัวนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใกล้จะแตกแล้วแหละลูกปืนนะครับเห็นไหมครับ มันโยกเยอะเกินครับนี่ครับ ตามหลักมันจะให้ตัวได้นิดเดียว นะตัวนี้ก็เดี๋ยว เอาข้อเหวี่ยงออกมาเคาะก้านดูนะครับอาจจะเปลี่ยนก้านสักชุดหนึ่งข้อเหวี่ยงก็ไม่เป็นไร นะครับข้อเหวี่ยงก็ยัง มองยังนิ่งอยู่นะครับไม่คดเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนก้านต้องตั้งศูนย์อยู่แล้วนะครับ ก็ เวท นี้เช็คแบบ คร่าวๆไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาล้างแล้วต้องเช็คอีกทีนึง นะครับอันนี้ก็เวท ลูกค้าก็ทำมานะครับใช้ เจ ดี เดิมทำนะครับผม ก็ให้ใช้งานได้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องฝานะครับเดี๋ยวต้องรื้ออีกว่า ลูกปืนแคมนะครับแตกหรือเปล่านะครับเพราะว่าเสียงมันดังมากครับเวลาสตาร์ทครับ
ก็คือทำแต่
ดังตกกระจายเลยนะครับผม เรื่องวาล์วรั่วเรื่องอะไรเงี้ยครับก็เช็คดูให้นะครับ อันนี้ก็รื้อคร่าวๆนะครับให้ดูนะครับว่า เอามาจอดปุ๊บรื้อปั๊บอะนะครับไม่ทิ้งไว้นานนะครับงานรถ อันนี้ก็เช็คลูกปืนแคม นะครับ เดี๋ยวต้องถอดดูอ่ะถอด ฝาดูเลย ปิดบนล่างแล้วก็แคม อันนี้ก็เสื้อสูบนะครับลูกสูบนะครับ เสื้อนะครับ โดนลายถากมาเป็นทางเลยเห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้ก็ดังนะครับดังได้เลยนะครับ เนี่ยบนล่างเลยครับไม่รู้โดนอะไรถากมา แล้วรถเป็นคาบูเปิดไอ้นี่ด้วยเปิดกองด้วยนะครับอาจจะมีเศษหินเศษอะไรเข้านะครับเนี่ยครับ นี่มันถากอย่างเยอะเลยนะครับนี่ นะครับส่งแสงให้ดูครับนี่ครับ เป็นรอยลึกเข้าไปเลยนะครับผม โอ้ตรงนี้ต้องคว้านใหม่ครับทำการคว้านใหม่เป็นรอยถากเยอะมาก ปอกก็ยังหนาอยู่นะครับคว้านได้นะครับคว้านได้ หลักๆก็ในฝาก็สำคัญครับ มาเช็คท้ายวาล์วก่อน ท้ายวาล์วห่างก็ดังนะครับบางทีท้ายวาล์วมัน ซุดนะครับผมชุบแข็งไม่ดีมันยุบ นะครับ นี่ก็โยกเยอะไปหน่อยครับ วาล์วก็ห่างนะครับ ตามอายุการใช้งาน นอกเดิมนะครับในโซนิก ตัวนี้ นี่ครับเจอจุดแล้ว ที่ผมบอกนะครับ ท้ายวาล์วบานครับแบบนี้เห็นไหมครับ ดูทางนี้ครับทางนี้ ทางนี้ไม่บานนะครับนี่ครับ จะพอดี กระเดื่องส่วนทางนี้บางไอ้บานนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ หัววาล์วมันจะใหญ่กว่าตัวตั้งวาล์วเห็นไหมท้ายมันบานนะครับ มันบานออกเหมือนเราตอกอะไรตอกเหล็กนานๆอ่ะนะครับมันเลยเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับท้ายวาล์วบาน ตัวนี้ก็ห่างก็ดังเหมือนกันนะครับแต่จะดังแกกๆนะครับจะไม่ดังกกกกกกกนะครับนี่ครับ นี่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  สาเหตุของมันที่ดังก็มาจากตัวนี้นะครับ นี่ครับท้ายวาล์วบานนะครับอย่างที่ผมบอกเลย นี่ครับพอบานแล้วระยะตั้งวาล์วครับเพี้ยนครับนี่ครับ ห่างไปหมดนะครับผม ก็ตัดวาล์วใหม่นะครับผมหนึ่งตัวแล้วก็เปลี่ยนตัวน็อตตัวเนี้ย นะครับเรารื้อฝาออกมาเลยนะครับ เอาแคมลูกปืนมาเช็คกันทีละตัวนะครับผม ลูกปืนข้อเหวี่ยงก็จะใกล้แตกนะครับผมนี่ครับ น่าจะใช้งานมานานนะครับชุดนี้ก็เป็นชุดซ่อมบำรุงนะครับ นี่อันนี้เห็นชัดเลยนี่เห็นชัดเลย นี่ครับ ข้อเหวี่ยงโยกได้ครับอย่างนี้ก็ดังครับกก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 กนะครับนี่ครับสาเหตุหลักๆเลย ไอ้ข้อเหวี่ยงโยกนี่แหละนะครับมันมาจากลูกปืนครับนี่ครับใช้งานนานๆลูกปืนมันหลวมมันโยกได้นะครับถ้าเราจับเงี้ยนะครับจะรู้เลยนะครับเนี่ย จะโยกอย่างนี้เลยนะครับนี้แข็งอยู่กับที่นะ นี่ครับข้อเหวี่ยงไปแล้วนะครับ ลูกปืนไปนะครับก็เปลี่ยนลูกปืนคู่หนึ่งก้านหนึ่งตัว วาล์วหนึ่งตัวควานใหม่ครับ ใช้ไรเลยนะครับอันนี้ปลายก็ต่อมาแล้วนะครับ น่าจะเคยวิ่งปลายขาดมาหนึ่งรอบนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับต่อแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมเพราะว่าเป็นคลัตช์มือนะครับไม่ต้องคิดเยอะ อันนี้ลูกสูบก็ไม่มีรอยถากนะครับ ไม่มีรอยถากแต่ที่ปอกมีรอยถากน่าจะเป็นกรณีแบบว่า หินหรืออะไรเข้าไปนะครับ เพราะลูกสูบก็ยังดีอยู่นะครับผมแต่ว่าต้องคว้านเปลี่ยนไซส์แล้วครับ พอควานแล้วใช้ลูกเดิมไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจัดล้างให้แล้วก็เดี๋ยวโทรบอก ลูกค้านะครับผมว่าทำอะไรบ้างนะครับผม ก็ลูกค้า confirm ก็ประกอบได้นะครับ งานเครื่องงานอะไรสนใจก็ส่งมาได้นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ